สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนนี้ก็ วันสอง เจ็ดโมงโดยประมาณนะพี่น้อง สายแล้วครับ แดดตะวันมาแล้ว เป็นวันแรกที่ฝนหยุดให้เรา เบิดขึ้นเบิดขึ้นบ่ตกพี่น้องเอ้ยเป็นยังบุญอะไรได้กรีดยาง กรีดโซนหนึ่งมาขึ้นประมาณเก้าร้อยกว่านี่แหละครับ หยอดเสร็จตอนตีสาม เช้ามาตีห้าหกโมงกินกาแฟแล้วไม่กรีดอีกสามร้อยถ้าว่าจะเอาให้มันจบสี่ร้อยฟังบุญ ฝากทางของคุณ พุ่น
สามร้อย
ฟังคุณสามร้อยกว่า เมื่อกี้ดับมันฮ้อนแดดแล้วแดดแล้วมาละแดดมาแล้วครับ เอาแต่ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ก็พอเอาแต่โซนนี้ก็พอครับ บอกทุกคนเปลี่ยนไปได้ยังไงพี่น้อง มือกัด นี่ครับ แผลสมานดีแล้วแต่ว่าเหลือรอตกสะเก็ดแล้วก็ รอกายภาพบำบัดนิ้วมันยังงอบ่ได้พี่น้องแต่ว่ามันชี้ได้อยู่เด้เนี่ยชี้ได้อยู่
อย่ามาซีซะนะ
นิ้วชี้ครับ ทำงานทำงานได้เป็นบางเป็นบางอย่าง เบาๆแต่ทำได้ แต่เฮ็ดแห้งๆเฮ็ดบ่ได้ครับมันแป๊บแป๊บแป๊บอยู่
ได้จับมีดจั่งใด
จะมีกระซีไปจังซี่ครับ ขี่เกียร์ได้อยู่จังซี่
กำบ่ได้
กำก็ได้
เน้นมือซ้าย มือขวาประคอง
มือขวาประคอง ก็ มือขวาจะเป็นมือที่ถนัดเนี่ย พกเศษผ้ามานั่งครับเวลาเขากรีดไปเช็ดมีดไปด้วยมีดจะสะอาดและก็ กรีดง่ายครับ นะบ่เปื้อนเสื้อบ่เปื้อนกางเกงนะผู้ลางคนก็เช็ดเสื้อเช็ดกางเกงไป ผู้ลางคนก็ใส่เอี่ยมมาเนาะ แต่แต่ถนัดพี่น้องขอให้มีสำหรับเช็ดมีดเนาะ ไปเบียดมาเลยครับ ซ้ายเรายังน่าจะมาช้า แล้วก็น่าจะหยุดไหลไปด้วย สายมันหอน
แดดออกแล้ว
หยอดกดแล้วย่อยที่ลังแบบ
อืม ยาน้ำก้น
จิกที่หัวครับ ก็บ่เห็นทอ ไป ไปครับ มีดสอง นี่มีดแรก <laughs> ออกดีดีบางอย่างก็ได้ วิตามินต้องใช้ค่าทายจะเสื่อมละ วิตามินหมด <laughs>
เด้ส่งไหลไว้อยู่เด้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บย่างกาย
ร่างกายไปใส่ก่อน หน้าต่ำต่ำมากๆ อืมบัดย่อยนะคุณนะครับผมพี่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกๆความห่วงใยครับผม ที่ซอยค่อยสอบถามถึงอาการมากเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ